คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
เราติด
ปาฏิหาริย์ไม่มีนะ นะความจริงก็คือความจริง ขณะที่รับรู้ว่าเป็น สามีก็ยังอยู่ที่เตียงใช่ไหม ร่างกาย
อย่างที่ตัวซีด ก็กลายเป็นผิวคล้ำก็เป็นจ้ำจ้ำ
มันเปรียบเทียบอยู่นี้นะ เราก็ต้องกลับมาเปรียบเทียบว่าเดี๋ยวเราจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่สองนะครับ ดับหน่วยล่างตลอดชีพสูตรที่สองนะครับ ตั้งแต่โดยสูตรนี้เราจะแสดงให้เห็นตั้งแต่ปีหกสองเช่นเดิมนะครับ มันเพราะว่ามันเป็นสูตรตลอดชีพนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ที่ออกศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สองตลอดห้าหกนะครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง
ที่ที่แม่นะเดี๋ยวจะตาย
หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก สิบหกบวกด้วยเจ็ดครับ สิบหก สิบหกบวกด้วยเจ็ดเป็นยี่สิบสาม ใส่สาม เรานำค่าท้ายมาวางนะครับ คือเลขสามนะครับ สาม แล้วก็ตรวจสอบในหลักหน่วยล่างนะครับ สาม ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมานะครับ หนึ่งมีนาคมหกสองครับ หนึ่งมีนาคมหกสอง คำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับต่อมาครับ สิบหก มีนาคม หกสอง คำนวณเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่ง เมษายน หกสอง คำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกเมษายนหกสองคำนวณได้เลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สองพฤษภาคมครับสองพฤษภาคมหกสองคำนวณได้เลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณได้เลข เจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกอ่าหนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคม สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับหนึ่งเลขหนึ่งนะ หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกันยายนหกสองคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคมครับสิบหกตุลาคมหกสองคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนครับ ครับนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองปีหกสองนะคำนวณเลขหนึ่ง หนึ่งพบในหลักหน่วยล่างและหลุดเป็นงวดที่หนึ่งนะครับในรอบสองปีกว่า นะครับหนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมสิบหกธันวาคมหกสองคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามปีหกสามแล้วนะที่ออกสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สองตัวล่างออก แปดออกหกแปดนะครับ จะแป๊บนะ นะครับออกหกแปดนะครับ เราใช้ในส่วนหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ เจ็ดสองสิบสี่สิบสี่สิบสี่บวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบเอ็ดครับเศษหนึ่งนะครับเลขหนึ่งดับเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณได้เลขหนึ่งครับหนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างนะ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองหกสาม คำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสาม คำนวณได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลข เลขเจ็ด เลขเจ็ดนะเราก็ตรวจสอบ เจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ต่อมาสิบหนึ่งมิถุนายนหกสองหกสามคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนหกสิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขเจ็ดอ่ะเลขหนึ่งหนึ่ง ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขหนึ่งหนึ่งไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขสาม สามไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ หนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขสาม สามเลขสามนั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขห้า ห้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขอะไรเอ่ยเลข เลขสามนะสามแล้วก็ตรวจสอบสามสิบธันวาคมนะสักครู่ครับ เลขสามดับเลขสามสักครู่ครับ สามไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับสามสิบธันวาคมหกสามปีหกสามนะ
เป็นลูกที่ตายตั้งแต่ไป
นะครับที่ออกแปดศูนย์สามหกสองแปดสองหนึ่งเก้านะครับร้อยคูณสองหลักหกสองสิบสองสิบสองบวกเจ็ดก็เป็นสิบเก้าเศษเก้า ดับเลขเก้าครับเรามาดูสิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่นะครับเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมปีหกสี่นะครับหลักร้อยคูณสอง เจ็ดสามคูณสองหลักร้อยมันเป็นเลขสามใช่ไหมสามคูณสองเป็นหก หกบวกเจ็ดก็เป็นสิบสามใส่สามดับเลขสามใช่ไหม อ่ะดับเลขสามนะสามแล้วก็ตรวจสอบในงวดถัดมาสาม สองตัวละอ่างวดถัดมาสองตัวละออกเก้าเจ็ดสามไม่พบในหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ ต่อมาครับ หลักร้อยหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองสามสองหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สามดับเลขสามนะครับเราตรวจสอบในงวดถัดมา ดับเลขสามนะ สามไม่พบในหลักหน่วยล่างครับในงวดถัดมาเห็นไหม ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ สี่สองสี่หกศูนย์สามนะครับหลักร้อยคือเลข หลักร้อยคือเลขสองอ่าเลขหกหกคูณสองหกสองสิบสองใช่ปะสิบสองบวกเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเก้าแล้วใส่พอเลขเก้าใส่ค่าหลังนะครับเป็นเลขเก้า ต่อมาครับ ต่อมาครับ หนึ่ง ต่อมาครับหนึ่งมีนาคมนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับออกแปดสามห้าห้าสามแปดสตละออก เจ็ดสามนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ กล้องเอียง นะครับเก้าไม่พบในหลักหน่วยล่างครับต่อมา หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณที่สองห้าสองห้าเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดคงที่เป็นสิบเจ็ดนะครับได้เจ็ดได้ดับได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมหกสี่นะครับเลขเจ็ดไม่พบในหลักหน่วยล่าง นะครับหลักหน่วยล่างสองตัวมันจะเป็นหนึ่งเก้าใช่ไหมเลขเจ็ดไม่พบ ต่อมาสิบหกมีนาคมหกสี่ แปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง สองหนึ่งเก้านะครับ หลักร้อยคูณสอง สี่สองแปด แปดบวก แปดบวกเจ็ด แปดบวกอีกเจ็ดก็เป็นสิบห้าใส่ห้า นะครับ สิบห้าแล้วตรวจสอบในงวดของหนึ่งเมษายนหกสี่ครับออกสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองเก้าศูนย์ห้า เลขห้าหลุดครับในงวดนี้นะครับแต่เรารอลุ้นกันต่อไปนะครับในงวดที่จะถึงต่อไปนะครับเพราะอันนี้เป็นหลุดในรอบสองปีกว่าสองปีกว่านะ หลุด แค่สองงวดนะครับแล้วก็ลุ้นกันต่อหนึ่งเมษายนหกสี่ครับสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ สองเก้าศูนย์ห้า หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณที่สอง สอง สองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดครับสี่บวกเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหม สี่บวกเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดใช่ไหมดับเลขหนึ่ง โอเคนะครับ ดูทันนะ โอเค นะครับอันนี้เป็นสูตรของดับหลักหน่วยบนตลอดชีพสูตรที่สองนะครับ หลุดแค่สองหลุดสองงวดครับในรอบสองปีกว่านะ ก็นำเดี๋ยวรอนำเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับนะ ก็สูตรไหนเราดูแล้วก็กดแชร์ลง Facebook นะครับกดแชร์ลงในไลน์นะครับจะได้เป็นการตรวจสอบว่าเราดูแล้วเราชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ